สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้ค่ะ เราจะมาพยากรณ์เรื่องราวความรักของคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ชาวธาตุดินได้แก่ลัคนาราศีพฤษภกันและมกร ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนนี้คุณจะมีเรื่องราวความรักไปในทิศทางอย่างไรบ้าง แล้วคุณจะได้พบกับ Santa Claus is coming to town ของคุณหรือเปล่า คุณจะเจอ Santa Claus หรือ Santalina ของคุณหรือไม่ และในกล่องของขวัญของคุณจะเป็นความรักแบบไหน ค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะ ชาวธาตุดิน ค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณ โอ้ Temperance The Hangman ว้าว The Lovers อือหือ คุณธาตุดิน ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ อืม คุณดูน่ารักฟรุ้งฟริ้งอะ <laughs> ทั้งที่จริงๆแล้วคุณ คุณเป็นคนที่ดีฟในเรื่องของความรู้สึก คุณไม่ค่อยแสดงออก คุณ คุณเก็บตัว เก็บทรง เก็บอาการ แต่ดูตัวคุณเดือนนี้สิคะ อือหือ อาจารย์ว่าคุณอยากเป็นซานตาคลอสของใคร หรืออยากเป็นซันตาลีนาของใคร แน่ๆเลยอ่ะ ดูสิ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ Temperance นะคะ The Hangman หรือ The Lovers คุณอยากประคับประคองความรักครั้งเนี้ย หรือคนที่คุณแอบชื่นชอบคนเนี้ย เอาไว้นานๆ คุณน่ะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยน message มีการพบไปมาหาสู่ ทำความรู้จัก มีความเป็นไปได้สูงค่ะ คุณธาตุดิน คนคนนั้นของคุณน่ะ ที่คุณจะรู้ได้ว่าเขาอะเป็นคนที่คุณน่ะรักจริง มัน มันเกิดจากการที่คุณกับเขาอะคบหาพูดคุยสานสัมพันธ์กันมานานแล้ว ในลักษณะของการทำงาน ในลักษณะของเพื่อนฝูง ในลักษณะของมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน แลกเปลี่ยนข้อมูล แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนความรู้สึก แลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างกันมายาวนานแล้วนะ เพราะคุณเองเนี่ยประคับประคองทุกอย่างความรู้สึกเอาไว้ คุณนะไม่ค่อยกล้าแสดงออก คุณเก็บ เก็บรายละเอียด เก็บทุกอย่างเงียบๆ เฝ้าดู รอเวลา จนสุกงอม ในชาวธาตุดินนะคะ บางคนคุณจะชวนเขาไปประเทศของคุณ ถ้าคุณคนต่างชาตินะ หรือคุณอาจจะถูกคนรักของคุณชวนกลับประเทศของเขาไปเที่ยวในช่วง festive season หรือมีความรู้สึกที่พิเศษและชัดเจนมากขึ้น โดยที่จะแนะนำคุณนะคะ ให้กับคนที่เป็น safe zone ของเขา นั่นก็คือครอบครัว หรืออาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนสนิท ที่มันเป็นคนที่รู้ตื้นลึกหนาบางของเขา ดังนั้น คุณจะได้ขยับไปอีก step หนึ่ง โดยที่ทั้งตัวคุณและตัวเขาอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่เขาชวนคุณ คุณก็จะชวนเขา มันมีการแลกเปลี่ยน movement มันมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล มันมีการแลกเปลี่ยนกลุ่มบุคคล แล้วมันเป็นกลุ่มบุคคลที่เป็นกลุ่มที่ทั้งคุณและกับเขาอะค่ะ ไม่ค่อยจะอยากให้ใครเข้ามาใน area ที่เป็น เอ่อ โซนที่คุณรู้สึกว่าส่วนตัวส่วนตัว แต่ในเดือนนี้คุณจะทำ เพราะคุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งนี้ และคุณปรารถนา อยากจะให้สิ่งนี้อยู่กับคุณไปนานๆ คุณเก็บตัว เก็บทรง เก็บเขาอยู่ในหัวใจมานาน คุณหล่อเลี้ยงเขามานานมากแล้วนะคะ มากจริงๆ ดูสิ คุณคุยกับเขามานานแล้วอะ อืม นะคะ หรือในคนธาตุดินบางคน คุณไปเจอ คุณไปเจอเขาค่ะ ถ้าคุณไม่ได้เก็บเขาไว้นานแล้วนะ คุณไปเจอเขาที่ไหน คุณไปเจอเขาที่งานเลี้ยง คุณไปเจอเขานะคะ ในการที่งานเลี้ยงไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นงานเลี้ยงออฟฟิศหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เป็นงานเลี้ยงแต่งงาน งานเลี้ยงเครือญาติ งานเลี้ยงนู่นนี่นั่น แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้ดูน่าสนใจ มุมมองที่เขามองโลก มันดูแปลกและแหวกแนว ทำไมดูฉลาด ทำไมดูลุ่มลึก ทำไมดูแล้ว มันน่าหลงไหล คุณจะมีความรู้สึกแบบนั้นค่ะ เผลอๆค่ะ ในคุณบางคนนะคะ คุณรู้จักกันมานานแล้วด้วย แต่คุณไม่เคยเห็นมุมนั้น แต่ในเดือนนี้คุณจะเห็น แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นอีกมุมที่เราไม่เคยเห็นเขาแล้วแบบ เขาโคตรน่ารักเลยอ่ะ เขาโคตรโดนใจเลยอ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ มันทำให้คุณได้เห็นความชัดเจน บางทีอาจจะเป็นงานสังสรรค์ไปเที่ยวในกลุ่มเพื่อน ซึ่งคุณไม่ได้ไปเที่ยวกันนานแล้วอะ แล้วก็ไม่คิดว่าเพื่อนกลุ่มนี้จะได้มาเจอกัน อาจจะเป็น reunion หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะไพ่บอกคุณรู้จักกันมานมนาน แล้วพอคุณได้เห็นในมุมนี้ หรือวันเวลามันเปลี่ยนแปลงไป คุณโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณก็มองเห็นว่า อ้าว ไอ้สิ่งที่เราไม่เคยมองเห็นในตัวเขา ในอีกมุมมองนึง มันดูดีจังเลย มันดูน่ารักจังเลย คนโสดไม่จำเป็นต้องเป็นหนุ่มสาวอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นคุณบางคนที่ผ่านการใช้ชีวิตมาแล้ว และณตอนนี้คุณก็เป็นโสดอยู่ คุณอาจจะได้รู้สึกถึงใครบางคนที่คุณเคยพบปะ คุ้นเคยกันมานาน คุณไม่เคยเห็นเขาในมุมนี้ แต่ในเดือนนี้คุณดันเห็น แล้วคุณก็รู้สึกตกหลุมรัก มันเป็นอารมณ์น่ารักตะมุตะมิ เนาะ อือฮึ แต่อย่าถามอาจารย์นะว่าแล้วมันจะดีไหม คือคุณตกหลุมรักด้วยความรู้สึกที่แบบบางทีคุณก็ไม่ไม่คิดว่าคุณจะตกหลุมรัก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณกับอาจารย์ก็ต้องมาคุยกันต่อว่ามันจะโอเคไหม แต่โดยภาพรวมแล้วค่ะ ยังไงซะเรื่องราวความรักของคนโสดในเดือนนี้นะ คุณธาตุดินผู้โสดกันมาก่อน มันดูน่าสนุก มันดู Amazing สำหรับคุณอะเพราะคุณจะรู้สึกว่าว้าว แล้วคุณก็มีความสุข เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณได้พูดคุยกับเขา ไม่ว่าจะในลักษณะไหน คุณก็จะรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ คุณจะไปสานต่อความสัมพันธ์กันต่อ หรือคุณจะหยุดอยู่แค่ตรงนั้น แต่อาจารย์ว่าคุณคุณสานน่ะ คุณสานต่อ แต่คุณก็จะสานแบบเขินๆอายๆ ไม่ค่อยเปิดเนื้อเปิดตัว หยอกไปเรื่อยๆ คือสไตล์ของคุณเป็นแบบนั้น เวลาคุณชอบหรืออะไรคุณก็จะแบบหยิกแก้มหยอก แซวนิดแซวหน่อย หรือก็เหมือนทีเล่นทีจริงอะค่ะ คุณก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันคือความสุข แล้วฝั่งเขาเองเขาก็รู้สึกว่า เออคุณก็น่ารักดีอะคุณก็มีความสุขดี มันเป็นโอกาสค่ะ ในเดือนนี้สำหรับคนธาตุดินนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ตกลงปรงใจว่าจะเลือกกันหรือว่าคบหากัน ในเดือนนี้คุณก็จะมีการพูดคุยทำความรู้จักกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการที่เปิดเนื้อเปิดตัว เปิดใจต่อกันมากขึ้น เพื่อที่คุณน่ะจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้ากับเขาอย่างไร คุณอาจจะเริ่มคุย แล้วก็ค่อยๆขยับขยับขยับความสัมพันธ์เพื่อให้มันดูว่ามันใช่ไหม มันชัดเจนไหม แต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะ whatever เดือนนี้คุณมีความสุข คุณมีความสุข นอกจากว่าในธาตุดินบางคน คุณจะยังเก็บเนื้อเก็บตัว คุณจะยังรู้สึกว่า ไม่เอา ไม่เอา เก็บอยู่ในที่ของตัวเอง กอดรัดตัวเองเอาไว้ โอบกอดตัวเองเอาไว้ ไม่ปล่อย ไม่เป็นไร ถึงแม้จะดูคนนี้แล้ว โอ้โห น่ารักเหลือเกิน รู้สึกว่ามันใช่ คุณจะนั่งอยู่ในมุมเงียบๆ แล้วคุณก็จะมองเขา แล้วคุณก็จะนั่งยิ้ม มีความสุข ก็โอเคค่ะ ถ้าในชาวธาตุดินบางบางคน คุณคุณมีความสุขแบบนั้น แล้วคุณก็เอาไปฝันต่อ ว่าคุณได้เดินจับมือกับเขา หรือ มี ช่วงเวลาดีๆด้วยกัน อย่างเช่นไปเที่ยว ไปกินข้าว ไปทำนู่นทำนี่ อันนี้ก็แล้วแต่คุณ แต่เดือนนี้มัน มันเป็นเดือนที่ดีอะ ถ้าคุณจะ สเต็ปตัวเอง ก้าวเดินออกมา แล้วก็ มาลองใช้ชีวิต แล้วก็ท้าทาย กับโลกใบนี้ ว่าชีวิต ที่มันได้ทดลองได้เรียนรู้ มันเป็นอย่างไร แต่ท้ายที่สุดแล้วอาจารย์ก็เคารพการตัดสินใจของคุณค่ะ ถ้าคุณยังรู้สึกว่า คุณอยู่ใน safe zone เฝ้ารอจังหวะเวลาโอกาสที่มันใช่ไปก่อน ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณ เพราะ เรื่องราวความรักค่ะ มันเป็นเรื่องของความมั่นใจและความพร้อมด้วย ถ้าเดือนนี้ ในคุณธาตุดินบางคนยังไม่พร้อม ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณรู้สึกคุณพร้อมแล้ว พลังงานคุณได้แล้ว คุณไปเลยค่ะ เพราะไพ่ The Lovers มาเนี่ย ยังไงมันก็ enjoy นะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกมุมมองความรักแบบไหน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องจริงจัง กับความรักแล้วมันจะต้องใช่คนนี้คนเดียวในชีวิต คุณ ไม่คิดว่าคุณจะต้องมาเรียนรู้อะไรอีก อาจารย์ว่าอย่างนั้นคุณก็อาจจะยังต้องอยู่ใน safe zone นะ แต่ถ้าคุณรู้ว่ามันคือการทดลอง มันคือการเรียนรู้ มันเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนนึงค่ะ ที่อาจารย์ว่าคุณควรจะ เข้าเดินออกมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่สำรับพิเศษอยากแนะนำอะไรคุณ The Moon มาอีกแล้ว เออ เดือนนี้นี่ทำไม The Moon มาบ่อยเหลือเกินนะคะ อาจารย์ว่า อาจารย์แนะนำพวกคุณนะคะ ไป ทำบุญ เกี่ยวกับ ค่าค่าไฟค่ะ ค่าไฟฟ้านะคะ ที่วัดนะคะ หรือไม่ก็ไปถวายหลอดไฟ นะ ให้กับวัด จะดีกว่านะ จะดีมากๆ ถ้าใครเดินทางไปทางเหนือหรือว่า ไปที่เขามีจุดเทียนนะคะ เทียนเสริมสิริมงคลหรืออะไรอย่างเงี้ย ประจำวันเกิดอ่ะ คุณก็ไปจุดซะนะ เพราะว่า วิธีนี้ค่ะจะช่วยทำให้คุณน่ะมองได้ชัดเจนแล้วก็เปิดหัวจิตหัวใจของคุณนะคะได้มากขึ้น ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณอาจจะเก็บตัวแล้วก็อยู่ในมุมอย่างเงี้ยเพราะถ้าไพ่สองใบเนี้ยออกมาคู่กันน่ะเท่ากับว่าตัวคุณเนี่ย จะยังไม่ยอมปลดปล่อยพันธนาการแล้วก็หลุดออกมาจากในสถานการณ์ที่คุณน่ะอยากจะแขวนตัวเองเอาไว้ อยากจะแฮงตัวเองเอาไว้อยู่ในกรอบ คุณแค่อยากจะเฝ้ามองดูคนอื่นอยู่เฉยๆ ซึ่ง ท้ายที่สุดแล้วคุณก็เครียด เพราะคุณก็เห็นคนอื่นเขาเดินจับมือกัน เห็นคนอื่นเขา ซื้อของขวัญซื้อขนมกิน หรือไปกิน อาหาร Christmas Eve Christmas Day ไปกินบุฟเฟ่ หรือ คุณเห็นเขาไปกินนั่นน่ะเมนูพิเศษพวกเครื่องดื่มปั่นประจำเดือนคริสต์มาส อาจารย์ชอบนะ มอคค่า เปปเปอร์มินต์ อาจารย์กินทุกปีของยี่ห้อไหนน่าจะรู้เนาะ <laughs> พูดแล้วยังอยากกิน ก็ปีหนึ่งก็รอกับเขาอยู่เหมือนกันค่ะ เนี่ยแหละคุณ ชาวธาตุดินอาจารย์มองว่าตัวคุณเองอะค่ะก็จะเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำบุญให้กับตัวคุณเองแต่ว่าทางที่ดีที่สุดอะ คุณอะเป็นคนที่มีปัญญานะ คุณเก่งคุณฉลาดมาก คุณธาตุดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกคุณได้เลยอะ ถ้าคุณ มีเวลาคุณนั่งสมาธิ นะคะแล้วคุณจะหาคำตอบทางออกได้แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาไปตามที่อาจารย์บอกไปถวาย นะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศโอนเงินอธิษฐานจิตนะคะแล้วก็นั่งสูดลมหายใจแล้วคุณจะ พบทางออกคำตอบเพราะว่าที่คุณจะเครียดไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคุณเห็นคนอื่นบรรยากาศมีความสุขแล้วเขาเดินจับมือกันเขากระหนุงกระหนิงเขาซื้อนู่นซื้อนี่ไอศคงไอศครีมขนมป้อนกัน happy แลกของขวัญ แต่ตัวคุณคุณจะ หันกลับมามองตัวคุณ ในขณะที่คุณ รู้สึกว่าคุณอยากอยู่ใน safe zone แต่อารมณ์คุณก็ คุณก็อยากมี ดังนั้น ลองพิจารณาดูนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ฝากให้ชาวธาตุดินค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องอนัญญาหกห้าเก้าเก้าด้วยนะคะ ก็อาจารย์อยากจะให้กดติดตามกันเยอะๆนะคะเพื่อที่ เพื่อนๆท่านอื่นๆจะได้มองเห็นคลิปของอาจารย์แล้วก็จะได้รับชมรับฟังจะได้มีประโยชน์ ต่อสาธารณะมากไปกว่านี้ สิ่งไหนที่ เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่อาจารย์เตือนหรือมีความปรารถนาดีให้กับพวกคุณนะคะ ก็เป็นความจริงใจนะคะ อาจจะไม่ได้อวยให้คุณโอ้โห รักเลิศคุณนู่นนี่นั่นอาจารย์ป้องกันให้กับพวกคุณเพราะ เราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ พวกคุณต้องมีภูมิคุ้มกัน มันไม่มีใครที่มันมีความสุขไปซะทั้งหมด อาจารย์เข้าใจว่าทำไมคุณถึงอยากเก็บตัวคุณเองอยู่ใน safe zone และยังไม่อยากจะพบเจออะไรกับใคร ถ้าคุณบริหารอารมณ์และความรู้สึกของคุณได้ อาจารย์ไม่ห่วงค่ะ แต่ไพ่ confirm มาแล้วว่า คุณจะรู้สึกแบบนี้นะคะ ยังไงก็ลองสู้ๆนะคะ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ